สวัสดีครับ วิธีตั้งค่า Defrost สำหรับตู้ No Frost ติดลบนะครับ กดเซตกับปุ่มลงค้างไว้นะครับ ขึ้น HY ปล่อยมือนะครับ แล้วก็เซตกับปุ่มลงค้างไว้อีกครั้ง ขึ้นโปรแกรม 2 แล้วก็ปล่อยมือนะครับ ทีนี้กดปุ่มขึ้นครับ หาหัวข้อ DFP DFPคือเลือกเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดตอน Defrost นะครับ ให้ใช้ P2 ต่อไปเป็น DTE นะครับ DTE คืออุณหภูมิยกเลิกการ Defrost นะครับ ถ้าอุณหภูมิที่เซ็นเซอร์ P2 จับได้ตามนี้ มันก็ยกเลิกการ Defrost ให้ตั้งไว้ที่ 25 ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ติดตั้งฮีตเตอร์ข้างในนะครับ เซ็นเซอร์ก็อยู่ใกล้ฮีตเตอร์ ถ้าขึ้นถึง 25 มันก็จะตัดหยุด Defrost นะครับ ต่อไปเป็น IDF ครับ IDF คือเวลาที่ Defrost เป็นชั่วโมงนะครับ อันนี้ถ้าตั้งไว้ 3 ก็คือ Defrost ทุกๆ 3 ชั่วโมง ต่อไปเป็น MDF นะครับ MDF เหมือนตัว N กดเข้าไป ตัวนี้คือระยะเวลาที่ละลายน้ำแข็งนะครับ ตั้งเป็น 20 นาที กดเซต เรียบร้อยครับ กดปุ่มเซตและปุ่มขึ้นเพื่อออกจากโปรแกรม